สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูดาวกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้สภาพอากาศเป็นไงบ้างคะ หนาวไหมเอ่ย แล้วเด็กๆรับประทานอาหารเช้ากันหรือยัง วันนี้นะคะคุณครูดาวก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับโครงการขนมครกของเรานั่นเอง มาให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมกันด้วยค่ะ เด็กๆอยากทำกิจกรรมไหมคะ วันนี้มีกิจกรรมเยอะเลย แต่ว่าไม่ยากค่ะ วันนี้คุณครูก็จะเตรียมหนึ่งนะคะ เป็นแบบทดสอบง่ายๆเลยค่ะ ที่วัดทักษะการคิดค่ะ สองนะคะ คุณครูดาวก็มีใบงานศิลปะเกี่ยวกับโครงการขนมครกมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยค่ะ สามค่ะ คุณครูเตรียมสานสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการขนมครกมาให้เด็กๆได้ตอบคำถามกันด้วย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆมาทำพร้อมคุณครูกันเลยค่ะ
แบบทดสอบ ให้เด็กๆนะคะ หยิบแบบทดสอบขึ้นมาเลยค่ะ เปิดไปที่หน้าเรือค่ะ เด็กๆเห็นหรือยังคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อ นามสกุล ชั้น แล้วก็สัญลักษณ์ให้เรียบร้อยเลยค่ะ แบบทดสอบนี้นะคะ จะเป็นแบบทดสอบวัดทักษะการคิดวิเคราะห์ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ เด็กๆเห็นข้อไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตวิธีการทำให้หนึ่งข้อนะคะ มาดูข้อแมวกันเลยค่ะ ภาพใดคือรากของต้นไม้ ภาพใดคือรากของต้นไม้ เรามาดูช้อยกันค่ะ มีทั้งหมดห้าช้อยนะคะ เด็กๆช่วยกันสังเกตสิคะ ว่ารากต้นไม้อยู่ข้อไหนเอ่ย อ่า คุณครูเห็นแล้ว คุณครูก็จะทำการกากบาททับภาพที่คุณครูคิดว่าถูกที่สุดค่ะ เด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ เรามาดูข้อสองกันเลยค่ะ ข้อลิงนั่นเองค่ะ เด็กๆตั้งใจฟังดีๆนะคะ ภาพใดคือเมล็ดของแตงโม ภาพใดคือเมล็ดของแตงโม เมื่อเด็กๆสังเกตภาพแล้ว เห็นแล้วเด็กๆก็กากบาททับลงภาพที่เด็กๆคิดว่าถูกได้เลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อสิงโต ภาพใดคือภาพหลังคาของบ้าน ภาพใดคือภาพหลังคาของบ้าน เด็กๆลองสังเกตดีๆสิคะว่าภาพไหนคือภาพหลังคา แล้วกากบาททับเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะพลิกมาอีกหน้าหนึ่งค่ะ เป็นหน้าเครื่องบินค่ะ มาดูข้อยีราฟค่ะ ภาพใดคือลูกอ๊อดของวัฏจักรกบ ภาพใดคือภาพลูกอ๊อดของวัฏจักรกบ เอ๊ะ ลูกอ๊อดหน้าตาเป็นยังไงนะ เมื่อเด็กๆหาเจอแล้วเด็กๆกากบาททับภาพที่เด็กๆคิดว่าถูกที่สุดเลยค่ะต่อไปเรามาดูข้อผีเสื้อค่ะ ภาพใดคือดักแด้ของวัฏจักรผีเสื้อ ข้อใดคือภาพดักแด้ของวัฏจักรผีเสื้อ เอ๊ะ เด็กๆเห็นภาพดักแด้ไหมคะ ถ้าเด็กๆมองเห็นแล้วเด็กๆรีบกากบาทเลยค่ะมาข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อหมู ภาพใดคือภาพอาหารของมด ภาพใดคือภาพอาหารของมด เด็กๆคิดว่าอะไรคืออาหารของมดคะ เมื่อเด็กๆคิดว่าเจอคำตอบแล้วเด็กๆกากบาททับภาพที่คิดว่าถูกได้เลยค่ะเรามาทำกันต่อเลยค่ะ ให้เด็กๆเปิดกระดาษนะคะ ไปหน้ารถไฟค่ะ เด็กๆเห็นข้อกระเทียมไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟัง เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ภาพใดเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับภาพแรก ข้อใดเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับภาพแรก เรามาดูภาพแรกกันเลยค่ะ เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพหนูนั่นเอง แล้วเรามาดูช้อยค่ะ เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนสัมพันธ์กับภาพแรกคะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ เอ๊ะ เป็นอะไรดีนะ ใช่แล้วค่ะ เนยนั่นเอง เนยสัมพันธ์กับหนูค่ะ เพราะว่าเนยเป็นอาหารของหนูนั่นเอง ครูก็จะทำการกากบาททับภาพที่ถูกที่สุดค่ะ เรามาดูข้อถัดไปกันเลยค่ะ เด็กๆมาดูข้อต้นหอมนะคะ ภาพใดเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับภาพแรก ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ ภาพสิงโต เอ๊ะ เรามาดูช้อยค่ะ อะไรนะที่มันสัมพันธ์กับสิงโต เมื่อเด็กๆเห็นแล้วค่ะ เด็กๆกากบาททับข้อที่ถูกที่สุดได้เลยค่ะ มาดูข้อถัดไปค่ะ ข้อมะนาว ภาพใดเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับภาพแรก ภาพแรกนี้ก็คือภาพรถไฟนั่นเอง เอ เรามาดูช้อยกันค่ะ อะไรนะสัมพันธ์กับรถไฟ เมื่อเด็กๆเห็นแล้วนะคะ เด็กๆทำการกากบาททับภาพที่เด็กๆคิดว่าถูกที่สุดได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้าจักรยานค่ะ เด็กๆดูข้อพริกหยวกนะคะ ภาพใดเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับภาพแรก ภาพแรกข้อนี้ก็เป็นรูป นกแก้วนั่นเอง เอ๊ะ ภาพไหนนะที่มันสัมพันธ์กับนกแก้ว เด็กๆช่วยกันดูสิคะ เมื่อเด็กๆเลือกได้แล้วเด็กๆกากบาททับภาพที่คิดว่าถูกที่สุดได้เลยค่ะ ข้อถัดไปค่ะ ข้อถั่วพู ภาพใดเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันกับภาพแรก ภาพแรกในข้อนี้ก็คือ ภาพช้างนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่าช้อยข้อไหนคะที่มันสัมพันธ์กับภาพช้าง เมื่อเด็กๆคิดได้แล้วนะคะ เด็กๆทำการกากบาททับภาพที่เด็กๆคิดว่าถูกที่สุดได้เลยค่ะ มาข้อถัดไปกันเลยค่ะ ข้อใดเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับภาพแรก ในข้อนี้นะคะ ภาพแรกของเราก็คือเรือนั่นเองค่ะ เด็กๆช่วยกันดูช้อยสิคะ ว่าข้อไหนนะคะ ที่ถูกที่สุดค่ะ แล้วทำการกากบาทได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆพลิกกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ จะเป็นหน้ารถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนหนึ่งข้อนะคะ เด็กๆมาดูข้อแตงโมค่ะ ก่อนที่จะรับประทานแอปเปิลเด็กๆควรปฏิบัติอย่างไร เด็กๆควรปฏิบัติยังไงนะ เรามาดูช้อยข้อแรกกันค่ะ หนึ่ง ปอก สอง ล้าง สาม กัดกินเลย สี่ นำไปแช่ตู้ ห้า นำมาจับเล่น เอ๊ะ เด็กๆควรทำยังไงนะ ใช่แล้วค่ะ เราควรล้างก่อนที่จะนำมารับประทานค่ะ ครูก็จะกาทับภาพนะคะ ที่คิดว่าถูกที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆทำเอง ต่อไปเรามาดูข้อชมพู่กันเลยค่ะ เด็กๆตั้งใจฟังดีๆนะคะ เด็กๆจะเลือกสิ่งใดในการปอกเปลือกมะม่วง เด็กๆจะเลือกสิ่งใดในการปอกเปลือกมะม่วง เมื่อเด็กๆเลือกได้แล้วนะคะ เด็กๆกากบาททับภาพที่ถูกที่สุดได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูข้ออะโวคาโดกันเลยค่ะ ก่อนที่เด็กๆนะคะ จะนำผักมาประกอบอาหาร เด็กๆควรปฏิบัติอย่างไร ก่อนที่เด็กๆจะนำผักมาประกอบอาหาร เด็กๆควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อเด็กๆเลือกได้แล้วกากบาททับภาพที่ถูกที่สุดได้เลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ พลิกไปอีกด้านหนึ่งค่ะ เป็นหน้ารถเก๋งสีเหลืองนั่นเอง เรามาดูกันค่ะ ข้อมะพร้าว เด็กๆ เด็กๆจะใช้ภาชนะใดในการล้างผัก เด็กๆจะใช้ภาชนะใดในการล้างผัก เมื่อเด็กๆเลือกได้แล้วกากบาทได้เลยค่ะ มาดูข้อถัดไปค่ะ เด็กๆสามารถพบผักได้จากที่ใด เด็กๆสามารถพบผักได้จากที่ใด เมื่อเด็กๆเลือกได้แล้ว กากบาททับภาพที่คิดว่าถูกที่สุดได้เลยค่ะ มาดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อองุ่น เด็กๆจะเลือกสิ่งใดในการหั่นต้นหอม เด็กๆจะเลือกสิ่งใดในการหั่นต้นหอม เมื่อเด็กๆเลือกได้แล้ว เด็กๆทำการกากบาทได้เลยค่ะ แบบทดสอบนี้นะคะ เป็นแบบทดสอบก่อนเรียนเด็กๆไม่ต้องเครียดนะคะ ว่าเด็กๆจะทำได้เยอะหรือได้น้อย เพราะว่าไม่มีผลอะไรค่ะ เป็นเพียงวัดความรู้ก่อนที่จะเรียนค่ะ